ตั้งแต่เป็นสนชมาเกือบห้าปีเนี่ยกลับบ้านปีหนึ่งสักสิบสิบครั้งได้ไหมไม่รู้ นี่เดือนนึงแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย มันต้องเดินทางแบบนี้อยู่ตลอดไปพบปะ โดยเฉพาะพี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเพราะตอนที่ท่าน ประยุทธ์ ชักชวนผมกลับไปเป็นสนชนั้น ท่านเห็นว่าผมเป็นสนชที่เป็นกรรมการการอิสลามด้วย แล้วผมเคยเป็นอดีตสวสงขลาที่ได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงสุดของภาคใต้ ท่านก็เลยให้โอกาสผมกลับไปเป็นสนช แต่พอผมเข้าไปเป็นสนชก่อนที่จะตกลงกันนั้น มีการพูดคุยกันว่า ถ้าให้ผมกลับไปเป็นผมขอสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งถ้ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องภาคใต้ขอให้ผมทำเรื่องที่สองถ้ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องมุสลิมขอให้ผมทำ ถ้าท่านรับสองอย่างนี้ได้ผมยินดีที่จะกลับไปเป็นสนชได้ ปรากฏว่าเขารับปากและก็ก็ฝากผมว่าให้ผมช่วยดูแลพี่น้องชาวใต้แล้วให้ดูแลพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศเป็นกรณีพิเศษ ถ้าเป็นความต้องการของพี่น้องมุสลิมหรือเห็นว่าเรื่องอะไรถ้าแก้ไขแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมุสลิม ให้ทำได้ทันทีเลยติดขัดอะไรให้ไปหารือปรึกษากับตัวแทนของท่านหรือท่านได้เลย พี่น้องเชื่อไหมว่า